สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาพบมาพ้อมาเจอกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ มี เลขตารางที่ เลขสี่โตที่มันจับกันงวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้เบิ่งได้ชมกันอีกค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 ปี 64 เลขตารางนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เลขสี่โต เขาก็มาจับคู่ เดี๋ยวขยายเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยววันจับให้สี่โตเนาะค่ะ 30 38 50 แล้วก็ 58 ค่ะพี่น้องค่ะ ตามสถิติที่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะเพิ่น สองตัวบน ข้างบนนี่มันสิอยู่หลักสิบเนาะจ้ะอันข้างล่างนี่สิอยู่หลักหน่วยก็เลยจับได้ แค่ก็เลยจับให้แค่สี่โตค่ะพี่น้องค่ะหรือพี่น้องสิ จับให้เป็น ครบทุกโตก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับยายวันมัก50กับ38เด้อจ้ะ อันนี้เป็นของแอดมาตามสัญญาค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวล่างโอ้แม่นสองตัวล่างค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้เน้น35 36เน้นหนักๆสำหรับแอดมาตามสัญญานี่ก็เข้า 3-4 งวดซ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าดีค่ะพี่น้องค่ะเข้าเด็ดบ่อยมาก สามตัว โตดกับเข้างวดก่อนนู่นกับเข้าค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยนำมาฝากให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่น้องค่ะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe แน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เจ้าสุดท้ายนี่ค่ะเป็นเลข ปากกาสองสีนี่ค่ะ ลายมือเหมือนชายกรูค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เขา เลขสี่หางเขา1771เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วงวดนี้ให้07 06 27กับ26เด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ มีคนถามหาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะเลขเจ้านี้ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า